ทุกท่านครับใครที่เกิดในราศีนี้รีบเช็คด่วนเพราะว่าในปีพ.ศ. 2568 จะเป็นปีที่ชาวราศีนี้ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร การจัดการและการประสานงานคุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสทำงานในโปรเจกต์ที่สำคัญซึ่งนำมาซึ่งชื่อเสียงและไว้วางใจจากผู้ใหญ่หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยายธุรกิจปีนี้เป็นปีที่เหมาะสมแต่ควรศึกษาข้อมูลและการวางแผนอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงเสี่ยงต่อความผิดพลาดและการเงินของท่านในปีนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับที่มั่นคงจากงานประจำและธุรกิจเสริมนอกจากนี้คุณมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือผลกำไรจากการลงทุนในช่วงกลางปีถึงปลายปีนั่นเองครับชาวลัคนาราศีมีนถึงคราวของท่านแล้วถึงคราวของท่านที่จะได้กลายเป็นเศรษฐีถึงคราวของท่านแล้วที่จะเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองต่อจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของท่านนั้นเงินจะไหลนองทองจะไหลมาสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อนจะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้าของท่านแล้วโหราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยได้ทำนายดวงของชาวราศีมีนเอาไว้ว่านับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงของชาวราศีมีนเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัวดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์จะได้จับเงินมากถึง200ล้านบาทนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านที่เกิดในราศีมีนสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีมีน บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงิน และดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า สาธุมา3 ครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีมีนนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวราศีมีนทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเถิด ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายเกี่ยวกับชาวราศีมีนเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าในเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีมีนนั้นได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีมีน นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆ จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆ ได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีมีน นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีมีนนั้น ในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีมีน ดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีมีนที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน 2 3 4 5 ตัว รวมไปถึงรางวัลที่1เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีมีนนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีมีนเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีมีน เป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีมีนบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเราก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีมีนเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดเป็นคนที่มีบุญญาธิการมา ดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์ จึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอา 5 เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม 5 เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นกันไปหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 2 คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล 5 หรือศีล 8 ให้ตัวของท่านนั้นทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีล 5 ก็ศีล 8 ไม่ศีล 8 ก็ศีล 5 ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 3 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา ตัวของท่านนั้น เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีมีนทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำ 5 ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมา แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม 5 ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทอง ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิด โอมสาธุ โอมสาธุ โอมสาธุ